สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่เราชอบมากๆๆๆใน Star Wars นะคะ ตัวแรกเลยคือตัวละครในดวงใจของแฟนๆ Star Wars ทุกคนนั่นก็คืออนาคินสกายวอล์กเกอร์หรือดาร์ธเวเดอร์นั่นเอง คือเรื่องราวใน1 ถึง 6อ่ะ เป็นเรื่องราวของเขาทั้งหมดเลยตั้งแต่เด็ก ยันแก่แล้วก็ตาย ในหนังอะเราจะเห็นได้ว่า ฝั่งเจไดอะแสดงความไม่ชอบในตัวอนาคินมาตลอด แล้วก็จุดเปลี่ยนในภาค Revenge of the Sith เนี่ย ที่อนาคินกลายเป็นดาร์ธเวเดอร์ก็เพราะว่ากลัวที่จะสูญเสียคนรัก แต่ว่า มันก็ มีความสมเหตุสมผลนะ คือแบบมันเหมือนคนที่เก็บกดมาตลอดอะ เราทำงานอยู่ที่บริษัทหนึ่งแล้ว อยู่ไปก็เขาก็ไม่ไว้ใจเราเงินเดือนก็ไม่ขึ้นตำแหน่งก็ไม่ขึ้น แต่ว่าไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งอย่างซิดอย่างเงี้ยเขาเสนอในสิ่งที่ดีกว่าให้เป็นเราเราก็ ไปนะ ความรู้สึกที่มีต่อดาร์ธเวเดอร์เนี่ย จะรู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครที่ทั้งเท่ ทั้งน่ากลัวน่าเกรงขาม แล้วก็น่าสงสารไปพร้อมๆกันอะ เขาเป็นตัวร้ายนะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักษาคำพูด แล้วก็มีเหตุมีผลของการกระทำอะอย่างลูกน้องทำงานผิดพลาดเนี่ย การที่เขา ลงโทษลูกน้อง ฆ่าลูกน้องคนนั้นอะแต่คือลูกน้องเกิดจากลูกน้องทำงานผิดพลาดไงไม่ใช่แบบ เอะอะก็ฆ่าเอะอะก็ฆ่าเลยอะไรอย่างเงี้ย ดาร์ธเวเดอร์ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ยังมีความดีอยู่ในตัวนะ เพราะว่าเขาได้ช่วยเหลือลูกชาย ที่กำลังจะโดนจักรพรรดิแพลพาทินฆ่าตายเนี่ย จน เขาได้กลับมาเป็นอนาคินสกายวอล์กเกอร์อีกครั้ง สกายวอล์กเกอร์เด็กหนุ่มชาวไร่จากดาวทาทูอินสู่ปรมาจารย์เจได ลุคก็เป็นอีกตัวละครหนึ่ง ที่เรารู้สึกว่าสงสารเขาอะ เราดู Star Wars เนี่ย ครั้งแรกเราดูภาค Revenge of the Sith แล้วเราก็ได้รู้แล้วว่าลุคกับเลอาเป็นพี่น้องกันดาร์ธเวเดอร์เป็นพ่อของลุคเป็นพ่อของเลอา แต่ว่าตอนที่เราดู episode 5เราลุ้นนะว่า เอ้ย เมื่อไหร่เขาจะรู้กันนะว่าเขาเป็นพ่อลูกกัน แล้วพอเราได้ดูฉาก I am your father นะตอนนั้นอะ เรามีความรู้สึกว่า เออว่ะ รู้สักที แค่นั้นเลยจริงๆ แต่ว่าไม่นานมานี้เราได้กลับมาดูอีกครั้งอะ ในตอนที่เราโตขึ้นกว่าตอนที่ดูครั้งแรกนั้นมากๆแล้วนะ เรามีความรู้สึกว่า คือเราดู episode 4แล้วก็ดู5ติดๆกันเลยอะ ฉาก I am your father อะเรากลับรู้สึกปวดใจรู้สึกสงสารลุคอะ คือมันเหมือนแบบ ตอน episode 4อะโอบิวันบอกว่าดาร์ธเวเดอร์อะฆ่าพ่อของลุคใช่ไหม แล้วก็บอกว่าพ่อของลุคอะเป็นคนเก่งเป็นอัศวินเจไดเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเด็กคนนึงอะที่เข้าใจว่าพ่อของตัวเองแบบเป็นฮีโร่มาตลอดอะ แล้วแบบแล้ววันหนึ่งเราได้รู้ความจริงว่าอ่ะพ่อเรายังไม่ตายแต่ว่าพ่อเราเป็นแบบ ตัวร้ายของจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยมันน่าผิดหวังอะ ที่เราชอบตัวละครลุคเนี่ยเพราะมาร์คแฮมิลเป็นคนแสดง คือตอนแรกอะเรามองว่า ลุคสกายวอล์กเกอร์นี่ไม่หล่อเลยอะคืออนาคินก็หล่ออะแพทเม่ก็สวยอะแต่ลูกชายแบบดูไม่หล่อเลยอะแล้วเราก็แบบได้ไปดูสัมภาษณ์ของมาร์คแฮมิลได้ไปดูแบบ เฮ้ยพอเราได้เห็นแบบตัวตนของนักแสดงจริงๆอะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนขี้เล่นอะเขาน่ารักอะ แล้วแบบเราเป็นคนชอบผู้ชายน่ารักอะเขาก็เลยแบบเป็นสเปคเราเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าชอบตัวละครลุคมองลุคแบบดูน่ารักขึ้นมาทันทีอะ แล้ว เขามาร์คแฮมิลเนี่ย เป็นผู้ชายที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราเกิดช้าไปหลายๆปีมากๆโอบิวันเคนโนบีโอบิวันเคนโนบีเป็นอาจารย์เจไดของอนาคินสกายวอล์กเกอร์ คือตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นพาดาวันเนี่ยเขาต้องสูญเสียอาจารย์ไคกอนจินอาจารย์อันเป็นที่รักของเขาไป และลูกศิษย์ที่ฝึกมากับมือพอลูกศิษย์เข้าด้านมืดแต่เขาเชื่อมั่นในตัวอนาคินมาตลอดนะ แต่สุดท้ายก็ เป็นอย่างที่รู้ๆกันอยู่ ด้วยความที่ โอบิวันเนี่ยถูกยัดเยียดอนาคินให้เป็นศิษย์โดยที่เขายังไม่พร้อมที่จะเป็นอาจารย์ เลยไม่รู้จักว่าจะต้องวางตัวยังไง อะไรอย่างเงี้ย เลย ก็เป็นส่วนหนึ่งอะที่ทำให้อนาคินรู้สึกว่าโอบิวันแบบ อิจฉาเขาแบบ ว่าเขาแบบหลายๆครั้งอนาคินรู้สึกว่าตัวเองไปได้ไกลกว่า โอบิวันแล้วอะแต่ว่าโอบิวันก็ยังฉุดรั้งเขาไว้อะแต่ว่าจริงๆแล้วโอบิวันก็หวังดีอะ ตอนเราดูอะเราก็ บอกกับตัวเองว่าโอบิวันทำดีที่สุดแล้วเขาทำดีที่สุดแล้ว ผู้บัญชาการเคนิกในภาค Rogue One A Star Wars Story นะคะ เขาคือคนที่ จะไม่ทรยศกับจักรวรรดิแน่ๆ เขาคือคนที่ทุ่มเท เวลาหลายปี เพื่อ ดูแลการสร้าง Death Star แต่พอ Death Star เสร็จเนี่ย เขาก็โดนแย่งผลงาน ซ้ำยังต้องมาตายด้วยอาวุธที่ ตัวเองแบบ ทุ่มเทมาหลายปีอะ เหมือนแบบไม่ได้อะไรเลยอะ แพทเม่อมิดาร่า แพทเม่อมิดาร่าเนี่ย เป็นราชินีนะ ตั้งแต่มาจากการเลือกตั้งตั้งแต่อายุยังน้อยอะ อายุ14เป็นราชินีอะ เรายังคิดอยู่เลยว่า ถ้าตอนที่เราอายุ14เนี่ย เรายังเล่นเป็นเด็กอยู่เลยแต่อันนี้อายุ14มาเป็นราชินีดูแลดาว คือไม่ใช่ว่าแบบเด็กทุกคนที่จะ มีความรับผิดชอบนะตรงนี้ได้อะ เรารู้สึกว่าแพทเม่เนี่ย เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถในการต่อสู้นะ เวลาอยู่ในสถานการณ์คับขันเนี่ย แพทเม่จะไม่ใช่ภาระหรือเป็นตัวถ่วงแน่ๆ แบบต่อสู้ได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องแบบเป็นห่วงพะวงหน้าพะวงหลังว่า นางจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะแบบนางดูแลตัวเองได้ นางเป็นผู้หญิงที่เหมาะกับจะเอาไปรบมากๆ จริงๆก็มีอีกหลายตัวละครนะที่เรารู้สึกชอบอะใน Star Wars แต่ก็ไม่ได้ชอบเท่ากับ5ตัวเนี้ย เรารู้สึกว่าเราจะชอบตัวละครที่มันมีความรู้สึกน่าสงสารอะพอมันดูน่าสงสารปุ๊บ เราก็จะชอบเขาเลยอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม และนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของเรานะคะ เรา จะรู้สึกว่าตัวละครบางตัวเราไม่ได้ชอบนะตอนที่เราดูมันครั้งแรกอะแต่เราจะชอบในตอนที่เรา เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเราผ่านอะไรมามากขึ้น แล้วเราจะรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันทัดใจกับเรามากอะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย